วันนี้ Movie TwoTone จะมารีวิวหนังเกาหลีที่ทั้งลุ้นทั้งกดดัน ทั้งดราม่าว่าด้วยเชื้อไวรัสที่เป็นไวตายไวดุจดั่งนรกมาเยือน
คิมนัมกิว อิมชีวาน
และนั่นก็คือเรื่อง Emergency Declaration ไฟลต์คลั่งฝ่านรกชีวะ
คาดเข็มขัด สู่เที่ยวบินนรก ไฟลต์คลั่งฝ่านรกชีวะ
ผู้โดยสารรัดเข็มขัดด้วยนะคะ
ก็ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยความรู้สึกหลังดู ที่จะมีการเปิดเผยเนื้อหา สปอยเนื้อเรื่องตอนจบไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู ซื้อตั๋วหนังและเข้าไปดูในโรงกันก่อน และค่อยมาฟังคลิปนี้ต่อกัน โดยในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อที่สำคัญที่เราเนี่ยจะมาพูดคุยให้ทุกคนได้ฟังกัน หัวข้อที่หนึ่ง ภาพรวมของหนัง หัวข้อที่สอง ตัวละครภายในเรื่อง หัวข้อที่สาม องค์ประกอบด้านต่างๆหัวข้อที่สี่ ตอนจบของเรื่อง มาเริ่มที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยดีกว่า ภาพรวมทั้งหมดของเรื่อง Emergency Declaration รวมๆเนี่ยความรู้สึกเราเราถือว่าเป็นหนังเกาหลีที่จัดอยู่ในระดับดีแบบกลางๆ คือตอนที่เราดูตัวอย่างเต็มที่เขาได้ปล่อยออกมา ความรู้สึกแรกที่เราได้ยินชื่อไทยของเรื่องนี้ เราก็คิดว่าหรือนี่จะเป็น train to busan ฉบับเครื่องบิน ซึ่งพอคิดแบบนี้เราเนี่ยจึงคิดต่อไปว่าแล้วมันจะสนุกยังไง มันจะลุ้นยังไง เพราะในเครื่องบินเนี่ยมันก็คงจะไม่มีลูกเล่นหรือพื้นที่อะไรเยอะแยะให้ตัวละครได้วิ่งกัน คือใจเราก่อนที่จะไปดูเนี่ยเราคิดว่ามันจะต้องเป็นหนังแนวซอมบี้วิ่งไล่ล่าอะไรแบบนี้ แต่พอได้ก้าวเท้าเข้าไปในโรงหนังแล้วได้ดู เฮ้ย คือเราคิดผิดอะ เราคิดว่ามันจะเป็นหนังซอมบี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือไวรัสที่เป็นไวตายไวและติดต่อกันผ่านอากาศซึ่งพอเห็นไวรัสที่เป็นแบบนี้ที่ติดทางอากาศ มีอาการไอ มันเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ในเรื่องเนี่ยค่อนข้างติดเชื้อไวและก็ตายไว มันเลยทำให้โอกาสที่คนบนเครื่องบินจะติดไวรัสเนี่ยและตายเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูง เลยทำให้ในส่วนเรื่องการติดเชื้อกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้น่ารุ้นเหมือนกับ train to busan ที่จะติดต่อเชื้อไวรัสกันผ่านการกัด ตรงนี้เนี่ยเลยทำให้การติดเชื้อของฝั่ง train to busan เนี่ยมีความสนุกความมันมากกว่า Emergency Declaration แต่ความดีงามเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้อยู่ที่การไล่ล่าไล่กัดให้เสียวให้ลุ้น แต่เรื่องนี้เนี่ยมีของดีคือการพาเราเนี่ยลุ้นกับสถานการณ์ของการบินของเครื่องบินที่จะตกแหล่ไม่ตกแหล่ ความดราม่าที่จัดหนักที่จะพาเราไปเห็นจิตใจของมนุษย์ ที่ตรงนี้เนี่ยเราว่าทำออกมาได้ดี ขนาดตอนที่เราดูเนี่ยเรารู้สึกก็มีเผลอกั้นหายใจลุ้นตามกันเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันทำให้ภาพรวมที่เรามีต่อหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับดี คือเสียเงินไปดูแล้วรู้สึกว่าเออเรื่องนี้เราไปดูแล้วเรารู้สึกไม่เสียดายเงินน่ะ Emergency Declaration ไฟลต์คลั่งฝ่านรกชีวะ ยังมีจุดที่เรารู้สึกว่ายังเนิบๆอยู่ ตอนจบเนี่ยรู้สึกว่าจบเหมือนจะดูขาดๆไป แต่ภาพรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี ใน part ของดราม่าหนังทำปฏิกิริยากับคนดูได้ดีมาก และเราชอบมากในการเล่าเรื่องด้วยภาพ ที่มันดู real ๆดึงเราเข้าไปอยู่ในหนังได้เป็นอย่างดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีของหนังเลย มาต่อกันที่หัวข้อที่สอง ตัวละครภายในเรื่อง เรื่องนี้เนี่ยเขาแบ่งฝั่งตัวละครออกมาชัดๆสองฝั่ง นั่นก็คือฝั่งของคนที่อยู่บนฟ้าติดเชื้ออยู่บนเครื่องบิน กับอีกฝั่งนึงเนี่ยที่อยู่บนพื้นดินที่ยังไม่ติดเชื้อ เป็นการแบ่งเนื้อเรื่องออกมาสองเส้น เพื่อที่จะทำให้คนดูเนี่ยได้เห็นมุมมองทั้งสองฝั่ง ซึ่งฝั่งของคนที่อยู่บนฟ้าติดเชื้ออยู่บนเครื่องบินเนี่ยเขาจะพาเราเนี่ยได้เห็นความอลหม่านที่คนขับเครื่องบินทั้งสองคนเนี่ยติดเชื้อทำให้ผู้โดยสารเนี่ยก็ต้องมาเจอสถานการณ์เครื่องบินหมุน สามร้อยหกสิบ องศา อีกทั้งความรู้สึกที่อยากจะลงจากเครื่องบิน แต่ไม่มีประเทศไหนต้อนรับ แม้กระทั่งประเทศของตัวเอง และความรู้สึกผิดที่จะต้องลงจากเครื่องและอาจจะทำให้คนในประเทศที่เหลือเนี่ยติดเชื้อตามกัน ที่เขาพยายามสร้างมันขึ้นมาตรงนี้เราว่ามันเป็นอะไรที่ดราม่าแล้วก็ซึ้งตามเลยทีเดียว ส่วนฝั่งของคนที่อยู่บนพื้นดินที่ยังไม่ติดเชื้อเนี่ยก็จะมีคุณตำรวจที่มีภรรยาอยู่บนเครื่องบินมาช่วยทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะลองสังเกตดีๆนะ เจ้าหน้าที่ทุกๆคนเนี่ยก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองเท่าที่ตัวเองจะทำได้ แต่คุณตำรวจคนนี้เนี่ยไม่เหมือนคนอื่น เขาเนี่ยมีภรรยาที่รักอยู่บนเครื่องบิน ทุกการสืบที่เขาจะทำได้ ทุกวินาทีที่เขาจะช่วยให้ภรรยาลงมาจากเครื่องได้ มันมีค่าสำหรับเขา มันเลยทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยเดินไปอย่างเร็ว ตรงนี้เนี่ยเขาพยายามผูกตัวละครบนดินและบนฟ้าให้มีความรู้สึกเชื่อมกัน ส่วนคนที่อยู่บนเครื่องบินที่เหลือเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ลง detail ให้เรารู้จักตัวละครมากกว่านี้ เขาเนี่ยก็ยังสามารถเชื่อมความรู้สึกให้เราอินได้ นั่นก็คือบทพูดล่ำลาของตัวละครทั้งสองฝั่งที่วิดีโอคอลคุยกันก่อนวาระสุดท้ายของชีวิต ที่เขาทำออกมาได้โคตรดี บางประโยคเนี่ยเป็นประโยคที่เรียบง่าย แต่มันซึ้งกินใจเรามากๆ จังหวะที่เห็นฉากคนที่อยู่บนเครื่องบินตัดสินใจที่จะไม่ลงจอด และบอกร่ำลาญาติตัวเองมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดี มันมีปฏิกิริยาต่อคนดูอย่างเรา คือตอนที่เราดูเนี่ยเรานี่น้ำตาคลอเลยอะ คือแบบโอ้โห บทและความเรียวในตอนนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมาก แต่ติดอยู่นิดนึง ถ้าหากว่าเขาเนี่ยพาให้เราเนี่ยไปรู้จักตัวละครที่อยู่บนเครื่องบินมากกว่านี้ ลง detail อีกสักหน่อย ในระหว่างอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเราว่ามันน่าจะดึงอารมณ์คนดูได้ดีกว่านี้อีก แต่นี่ขนาดเขาไม่ได้ลง detail นะ เรายังซึ้งขนาดนี้ ถ้ามี detail ลงลึกกว่านี้ เราว่าน่าจะออกมาโคตรดีเลยทีเดียว สาม องค์ประกอบด้านต่างๆ งานภาพและเสียงเขาทำออกมาดีมากเรื่องนี้ จนทำให้เราเนี่ยรู้สึกตามและดึงเราเข้าไปในหนังได้เป็นอย่างดี สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้ว่าดีแบบดีมากๆเลยเรื่องนี้ก็คืองานภาพ ที่เขาเนี่ยพยายามทำออกมาให้ดูเรียว เหมือนใช้รูปภาพเหตุการณ์จริงๆ เช่นตอนที่เขาถ่ายคนที่อยู่ข้างล่าง ตอนสัมภาษณ์ข่าว เรารู้สึกเลยว่าเขาพยายามทำให้เหมือนว่าเรากำลังดูข่าวจริงๆอยู่ ขนาดฉากดราม่าจัดๆของเรื่อง เขาเนี่ยก็ยังเลือกที่จะใช้ภาพที่มันดูเรียวๆ ใช้เป็นภาพวิดีโอคอลคนติดเชื้อกับญาติคุยผ่านวิดีโอคอลคุยกันอะเราเหมือนกำลังดูเขาวิดีโอคอลคุยกันอยู่จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆ ที่มันสามารถดึงให้เรารู้สึกอินและดราม่าได้ รวมถึงการดีไซน์ฉากที่เครื่องบินกำลังอยู่ในสถานการณ์วิกฤต ที่ทำออกมาหมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ทั้งคนดูทั้งนักแสดงหมุนไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกถึงความอลหม่านชิบหายในเครื่องบินนี้ได้ดีเลย สี่ ตอนจบของเรื่อง ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันยังไม่โดนนะ เอาจริงๆเนี่ยจังหวะลงจบของเรื่องนี้เนี่ยถ้าให้เปรียบเนี่ยก็คงจะเป็นการที่ลงรันเวย์แบบเลยๆลงแบบขาดๆลงไม่โดนรันเวย์อ่ะ คือเหมือนว่าเขาหาทางลงไม่ได้อ่ะ feel แบบหนังเนี่ยอยากจะให้เรื่องนี้มันจบดีอ่ะ แต่แบบช่วง peak กู peak มากๆแล้วว่ามันแบบโห กูทำให้คนดูซึ้งได้แล้วอ่ะ แต่กูจะมาลงยังไงให้มันดีวะ คือกูจะลงยังไงให้มันจบสวยไม่มีคนตาย คือมันลงไม่ถูกอ่ะ เหมือนเขาหาทางลงตัวเองไม่ได้อ่ะ เขาก็เลยเหมือนอ่ะงั้นลงลงไปเลยแล้วกัน เอาจริงๆนะฉากจบที่เราชอบและแบบทัดใจเราเลยนะ ก็คือหลังจากที่คนบนเครื่องบินกับญาติเนี่ยคุยวิดีโอคอลกันจบ ตรงนี้เนี่ยมันเหมาะกับเป็นการจบที่แบบลงรันเวย์ได้สวยมาก ถ้านี่คือการกำลังลงรันเวย์นี่คือแบบโหเขาแบบเต็มร้อยอะตรงเนี้ยแบบถ้าเขาลงแบบนี้นะเราเรารู้สึกว่าเราชอบมากกว่านะ คือแบบตรงดราม่าตรงนี้เราว่ามันโคตรดีเลยไอ้ตรงจังหวะเนี้ยน้ำตาเราคลอแล้วอะฉากนี้ และถ้ามันจบแบบ dark dark แบบนี้นะ เราคงคุมหัวใจออกมาจากโรงแน่นอนแบบเอื้อมันเจ็บที่ใจ มันจะทำให้เราจำได้เลยว่ามันใจร้ายกับคนดูและตายกันทั้งโบกี้เลย มันอาจจะ dark ไปหน่อย แต่เราว่ามันถึงใจคนดูอ่ะ อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ เรารู้สึกว่าถ้าจบแบบ dark ๆไปเลยเนี่ย มันอาจจะแบบ หนังมันอาจจะทำให้เราประทับใจได้มากกว่านี้ ส่วนใครเนี่ยที่ดูเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยรู้สึกคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะ และถ้าเราพูดผิดตรงไหนไป หรือพูดไม่ถูกใจใครเนี่ยก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้จริงๆ ขอฝากอีกนิดนึง อยากให้ทุกคน ตั้งใจฟัง หากใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ช่วยกันกดไลค์และกด sub เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปจริงๆ สำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย